สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ตาไฟครับตาไฟใครนะครับที่เป็นโคมพลาสติกใสนะครับแล้วก็มีฝ้าแบบนี้นะครับวันนี้ช่างเปิ้ลอยากจะแนะนำเคล็ดลับดีๆในการดูแลตาไฟให้ใสดังเดิมครับผม อันดับแรกนะครับเพื่อนๆก็ต้องหากระดาษกาวนะครับมาแปะให้รอบๆนะครับเพื่อกันพื้นที่ในการ ขัดสีฉวีวรรณเจ้าโคมไฟนะครับผม จากนั้นก็เตรียมน้ำสะอาดนะครับอันนี้น้ำสะอาดนะครับแต่เนื่องจากใช้งานไปบ้างแล้วก็มีฟองบ้างนะครับฟองน้ำนะครับนี่เตรียมพื้นที่เลยนะครับนี่ อ่าตามด้วยกระดาษทรายเบอร์ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับจนถึง สองพัน นะครับได้เบอร์ไหนใช้เบอร์นั้นนะครับผมจุ่มน้ำนะครับจุ่มน้ำแล้วก็ทำการขัดนะครับ ขัด นี่นะครับ น้ำนะแล้วก็เอามาขัดนะครับขัดโคมไฟของเรานะครับเนื่องจากเป็นกระดาษทรายชนิดละเอียดนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นเส้นขนแมวนะครับผม
หลังจากนั้นเราก็ใช้วิธีอะไรครับอาจารย์ครับ
โอ้ย
ใช้วิธีขัดใช่ไหมออกแรงใช่ไหม
กระดาษกาว
อ๋อ
ติดขอบ กัน เตลิดกระดาษทรายไปโดนสี
<laughs> กันพลาด กันพลาดไปโดนของจริงใช่ไหมครับอืม
ใช่ กระดาษทรายพันห้า
ครับ
ขัดตาไฟที่เป็นพลาสติก อืมขัดไปขัดมา
ใช้เวลาขัดกี่นาทีครับ
โอ้ไม่เกินห้านาที
เหรอหมดแรง
หมดแรงก่อน
<laughs> อ่าอันนี้ขัดแล้วนะครับ ตอนนี้เราผ่านไปแล้วสี่นาทีครึ่งครับ <laughs> อ่าเดี๋ยวดูหน่อย อืมไม่รู้ไม่รู้ยังไม่เห็นนะครับอ่าเราดูผลงานนะครับ
อาทิ
ผ่านไปสี่นาที เดี๋ยวก็เลิกแล้วครับเลิกแล้วครับเพราะว่าเริ่มเมื่อยแล้วครับ
ล้าแล้วแขน
กระดาษทรายพันห้ามีสองพันก็ใช้ได้นะครับ
ใช่ครับผม
ถ้ามีสองพันขอยืมพันหนึ่ง
<laughs>
<laughs>
ใช่ใช่ใช่
โอเคกระดาษทรายน้ำนะครับอ่า
ล้างด้วยน้ำก่อน
นี่ เห็นไหมว้าวแล้วว้าวแล้วว้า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 วนะครับ โอ้ส่องเห็นดวงจันทร์เลยนะครับเนี่ย
ยังยัง
ส่องเห็นดวงจันทร์เลย ใสขนาดนี้นะครับ
ลูบกระดาษทรายเสร็จปุ๊บเราก็เป่าให้แห้ง ไล่ไล่น้ำให้แห้งแล้วก็เราก็จะ ทาด้วยครีม
เขาเรียกอะไรนะ
ครีมขัดครีมครีมขัดสีแบบละเอียดอ่ะ
อ๋อ ขัดสีรถเหรอ
ครับ
ห้านิ้วเลยครับห้านิ้ว น้ำน้ำเปล่าครับ
ให้จะดูกระดาษทราย โหพันห้าพี่
อ๋อ
เบอร์พันห้า นั่นอยู่ในกล่องอ่ะกล่องสีเขียวอ่ะป๋า
ใช้อะไรขัดทีนี้ผ้า
ห้า
อ๋อปล่อยทิ้งไว้
เราก็จะขัดเก็บของเราไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะพอใจให้มันใสอ่ะ
จานไม่วนเหรอ วนทำไมให้มันเมื่อยไง
ตอนนี้ก็เมื่อยแขนแล้ว
น่าจะความร้อนจานครับ แค่นี้เหรอ
ยังขัดจนขัดเรื่อยๆครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ถ้ามันใสแล้วแค่นี้เหรอ อืม ก็ผมไม่ใส่ฟิลเตอร์เดี๋ยวมันใสเองครับ